สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ บ้านสวยมากเลยฮะพี่ชาติ พอลูกพี่เทียนกลับไป สนก็หันมาสนใจบ้านต่อ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นไปมองบ้านเรือนไทยยกใต้ถุนสูงตรงหน้า ที่บริเวณบ้านมีพื้นที่กว้างขวาง และร่มรื่นน่าอยู่ ดวงตากลมโตเป็นประกาย มองด้วยความตื่นตาตื่นใจ อย่างเห็นได้ชัด ผมขึ้นไปดูบนบ้านก่อนนะฮะ โอ้ พี่ชาติ ขึ้นมาดูแล้ว ว่าแล้วก็รีบถอดรองเท้า แล้วรีบก้าวขาป้อมๆเล็กๆ วิ่งขึ้นไปสำรวจข้างบนบ้านอย่างตื่นเต้น ชาติเองก็ไม่ต่าง เขายืนมองบ้านอยู่ข้างน้องด้วยความรู้สึกที่เกินกว่าฝัน ไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้มาก่อน จนได้แต่มองบ้านอย่างอึ้งๆ เจ้าตัวพอเห็นน้องคลานขึ้นบันไดบ้านไปแล้ว ก็รีบถอดรองเท้าขึ้นบ้านตามน้องไปติดๆ ค่อยๆขึ้นนะครับ ระวังนะ เสียงนุ่มทุ้มยังคงเป็นห่วงเด็กน้อยเสมอ ฟังดูจากน้ำเสียงที่ชาติพูดไล่ตามหลัง ก็รู้ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นห่วงสนมากแค่ไหน เพราะกลัวว่าน้องจะตกบันไดบ้าน แต่พอชาติขึ้นมาถึงครึ่งของบันได ร่างเจ้ามัมก็ยืนยิ้มแป้นตาเป็นประกาย อยู่บนบ้านเสียแล้ว ว้าว พี่ชาติ บ้านหลังย้ายใหญ่ พี่ชาติมาดูเร็ว ครับ ทันทีที่ชาติขึ้นมาถึงชานบ้าน ก็เจอกับห้องโถงกว้าง ด้านหน้ามีระเบียงยื่นออกมา สนก็รีบวิ่งไปเกาะราวระเบียง แล้วกวักมือเรียกพี่ โอ้ นี่ มีระเบียงด้วยฮะพี่ชาติ โอ้ย อ่า ลมเย็นสบายมากเลยฮะ โอ้ ผมชอบจัง เด็กน้อยพูดออกมาเสียงเจือแจว ตาเป็นประกายอย่างมีความสุข ด้วยความที่เด็กน้อยตัวเล็กกระจิตริดสูงไม่พ้นราวจับระเบียง ตอนนี้เลยทำให้สองมือป้อมๆสั่นๆจับอยู่กับช่องไม้กั้นราวระเบียงที่มีช่องว่างเป็นช่องๆใบหน้าเล็กก็แนบอยู่ตรงช่องนั้น ตาคมสดใส มองไปยังด้านล่างอย่างตื่นเต้น ส่วนชาติเองก็มองไปรอบๆห้องโถงแล้วรีบเดินมาหาน้อง เห็นสนตื่นเต้นดีใจขนาดนี้เขาก็ดีใจและมีความสุขมาก ร่างสูงย่อตัวนั่งลงตรงหน้าแล้วลูบผมนุ่มของเด็กน้อยที่เอาแต่ยิ้มจนตาหยีด้วยความเอ็นดู เด็กดีของพี่ ชอบไหมครับ ถึงจะรู้ว่าน้องมันชอบมากแค่ไหนแต่ชาติก็อยากจะถามเพราะสำหรับชาติแล้วอะไรที่สนชอบและมีความสุขเขาก็ชอบและมีความสุขด้วยเช่นกัน
ชอบครับ ผมชอบมากๆเลยฮะ ขอบคุณพี่ชาติ ที่ให้ผมมาอยู่ด้วยนะ ผมรักพี่ชาติที่สุดเลย รักที่สุดในโลกด้วยฮะ
สนพยักหน้าหงึกๆตอบออกมาเสียงสดใส ใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มกว้างแล้วยื่นแขนมากอดรอบคอพี่ชาติเอาไว้ก่อนที่จะ ชาติตาโตตอนที่ถูกเจ้าเด็กน้อยยื่นหน้าเข้ามาหอมแก้ม หัวใจของเขาที่พักนี้ดูแปลกๆเวลาเข้าใกล้น้องก็เต้นแรงขึ้นอย่างห้ามเอาไว้ไม่อยู่ รู้ว่าน้องทำไปเพราะความดีใจ แต่ชาติก็ควบคุมหัวใจไม่ให้สั่นไหวไปกับการกระทำนั้นของสนไม่ได้เลย
เอ๊ะ พี่ชาติหน้าแดงอีกแล้วนะฮะ
พี่
อ่ะ ผมรู้แล้ว
ละ รู้ ชาติหน้าตาตอนนี้ดูเสียอาการสุดๆหัวใจกระหน่ำเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อน้องบอกว่ารู้
ฮะ ที่พี่ชาติหน้าแดง ก็เพราะว่าพี่ชาติเองก็ชอบบ้านมากๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ส สน ตอนนี้ชาติเสียอาการไปแล้วพูดติดติดขัดขัดหน้าร้อนผ่าอาการบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของเด็กหนุ่ม
แก้มพี่ชาติหอมจังเลยฮะ
สนหอมแก้มพี่แล้วก็ยิ้มแฉ่ง พอเห็นพี่หน้าแดงก็พลาออกมามองแล้วเอ่ยทวง แขนสองข้างก็ยังไม่ยอมปล่อยออกจากรอบคอของพี่ ชาติยิ้มเขินแล้วยกมือขึ้นมายีผมน้องเบาๆครับ พี่ก็ชอบบ้านเหมือนกัน
สนฟังพี่นะ ต่อไปเนี้ย สนต้องเป็นเด็กดี เสี่ยวิเชียรและทุกคนที่นี่ ที่ให้โอกาสกับพวกเราอ่ะ ต้องไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง เข้าใจไหมครับ
ชาติถือโอกาสสอนน้องไปด้วย ชาติรับปากเสี่ยวิเชียร มามีชมและลูกพี่เทียนไปแล้ว เขาก็ต้องทำให้ได้ และจะคอยสอนน้องให้ทำให้ได้ด้วยเช่นกัน
ครับ ผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี จะเชื่อฟังพี่ชาติ ปะปีเสี่ยวิเชียร มามีชม และลูกพี่เทียนทุกอย่างเลยครับ
ปากเล็กๆนั้นเอ่ยรับคำมั่นเหมาะ ชาติบีแก้มยุ้ยเบาๆทั้งเอ็นดูทั้งหมั่นเคี้ยว
<laughs> ดีมากครับคนเก่ง แล้วก็อีกเรื่องนะ
เรื่องอะไรเหรอฮะ
ห้ามไปหอมแก้ม จุ๊บแก้มคนอื่นแบบที่ทำกับพี่นะ แล้วก็ห้ามสน
ห้ามทำไมฮะ ตอนอยู่บ้านแม่เพน ผมดูหนัง พระเอกบอกว่ารักนางเอก เลยต้องหอมแก้มฮะ ผมก็รักพี่ชาติ ทำไมถึงจะหอมแก้มไม่ได้ล่ะฮะ
เอ่อ คือ
ชาติถึงกับไปไม่เป็น ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ยิ่งอยู่ใกล้สน ยิ่งเห็นใบหน้าของเด็กน้อยจ้ำม่ำที่โคตรจะน่ารักแล้ว เจ้าตัวก็เลย
ก็ได้ครับ แต่สนต้องหอมแค่พี่คนเดียวนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้พี่ชาติหอมแก้มผมด้วยอ่ะ พี่ชาติก็รักผมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ฮ่า <laughs> ครับ รักรักรัก พอใจยัง
เย้ ผมรักพี่ชาติที่สุดเลย
พอคนพี่บอกว่ารัก ยายน้องก็กระโดดกอดพี่ชาติทันที ชาติเองยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความสุข ก่อนจะกอดน้องอุ้มขึ้นยืน
เอ้อ พี่ว่าเราไปดูบ้านกันต่อดีกว่านะ ห้องเราอยู่ตรงไหนกันนะ
ชาติอุ้มสนพาน้องเปิดประตูเข้าไปดูห้องห้องหนึ่ง ที่มีกุญแจบ้านแขวนอยู่ พอเปิดเข้าไป ก็พบว่ามีเตียงนอนขนาด สามจุดห้า ฟุต สองเตียงแยกกัน พร้อมด้วยตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้
โอ้ พี่ชาติ นี่คือห้องนอนของเราเหรอฮะ
เมื่อเปิดประตูเข้ามา ก็พบว่าเป็นห้องนอน สนก็ตาโตอีกครั้ง รีบไต่ลงจากตู้ของชาติ ชาติเองก็ยอมย่อตัวลง ให้น้องวิ่งไปยังเตียงนอน ที่บนนั้นมีผ้าห่มกับหมอนวางไว้เรียบร้อย แล้วเจ้าสนก็กระโดดขึ้นไปทันที
อืม พี่ชาติ เตียงก็นุ่มนุ่มฮะ
เด็กน้อยกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างสบาย ถึงฟูกที่ใช้ปูนอนนั้นจะเป็นฟูกธรรมชาติที่ไม่ได้นุ่มอะไรเป็นพิเศษ แต่สำหรับเด็กแล้วที่นอนเบียดกันอยู่บนพื้นมาตลอด เพราะที่บ้านเด็กกำพร้าฟูกที่ใช้ปูนอนไม่เพียงพอ แถมพื้นยังคับแคบ แค่นี้ก็ดีมากพอแล้ว แค่นี้ก็นุ่มสบายมากพอ <laughs> นอนสบายใช่ไหม ชาติเองก็เดินเข้ามานั่งลงบนเตียงที่ว่าง แค่ได้ใช้ก้นสัมผัสก็รู้แล้วว่าต้องนอนสบายกว่าเดิมมากแน่ๆ ท่อนแขนยาวเอื้อมไปจับหมอนกับผ้าห่ม ก็พบว่าหมอนก็นุ่มผ้าห่มก็น่าจะอุ่น และห่มสบายดี แค่นี้ ก็ทำให้รู้แล้วว่าเสี่ยวิเชียร ดูแลนักมวยในค่ายอย่างดี และใส่ใจทุกอย่าง เห็นแบบนี้ ชาติก็ยิ่งซาบซึ้งในพระคุณของเสี่ยวิเชียรมากขึ้นไปอีก ที่ให้เขากับน้องได้มาอยู่สุขสบายขนาดนี้
นอนสบายมากๆเลยฮะ แต่ว่า ผมไม่กล้านอนคนเดียวครับ กลัวผี ผมนอนกับพี่ชาติด้วยได้ไหมฮะ นะฮะพี่ชาติ
แต่ถึงจะนอนสบาย สนก็เคยชินกับการนอนเบียดกันมากกว่า พอได้มานอนคนเดียวทำให้รู้สึกโล่งเกินไป จนต้องคว้าหมอนแล้วข้ามมานอนเตียงเดียวกันกับพี่ ผีเผลอที่ไหน ไม่มีหรอกครับ ชาติบอกด้วยอาการประหม่าเล็กๆ แต่ก็ยอมขยับพื้นที่ให้น้องมานอนด้วยดีๆ สนพลิกตัวนอนความ เอาคางมาเกยต้นขาพี่ที่นั่งอยู่ขอบเตียง แล้วเงยหน้าทำตาแป๋วอ่อน
ก็ผมกลัวนี่ฮะ พี่ชาติให้ผมนอนด้วยนะ เตียงกว้างกว้าง นอนด้วยกันจะได้สบายฮะ นะฮะ นะ
แล้วพอถูกอ่อน พี่ชาติก็ใจอ่อนยวบ มองเตียงที่มีพื้นที่พอ ให้เขากับเด็กตัวเล็กอีกคนนอนด้วยกันได้ ก็ยอมพยักหน้า ก็ได้ครับ แต่สนต้องไปอาบน้ำก่อนนะ ไปะ พี่พาไปดูห้องน้ำก่อน สนอาบน้ำอ่ะ พี่ก็จะจัดของรอนะ พี่ชาติบอกทำให้สนรีบลุกขึ้น ชูมือด้วยความดีใจ
เย้ ผมจะรีบไปอาบน้ำเลย จะได้รีบมานอนกับพี่ชาติ ผมจะนอนกับพี่ชาติฮะ
คำพูดของเด็กไร้เดียงสาทำให้ชาติหัวเราะคำว่าจะนอนกับพี่ มันมีอีกหนึ่งความหมายที่สนไม่รู้ เพราะยังเด็กเกินไป แต่ชาติโตพอที่จะรู้แล้ว พอได้ยินคำนั้น ก็ได้แต่หัวเราะยิ้มส่ายหน้าออกมา ก่อนจะลุกนำออกไป เพื่อพาน้องไปดูห้องน้ำ
พี่ชาติรอผมด้วย
อ่ะมาเข้ามา นี่ อันนี้คือฝักบัวนะ เวลาจะอาบอ่ะ ก็เปิดน้ำตรงนี้ น้ำมันก็จะไหลออกมา
พอมาถึงห้องน้ำชาติก็สอนน้องใช้อุปกรณ์อาบน้ำเพราะที่นี่ไม่เหมือนบ้านเด็กกำพร้าที่ใช้ขันตักน้ำในถังอาบสนตั้งใจดูที่พี่สอนชาติเคยเห็นพวกพี่ๆนักมวยเขาอาบน้ำกันในห้องน้ำของนักมวยที่ค่ายจึงพอจะรู้บ้าง
เอ้า น้ำไม่ไหล
แต่พอเปิดฝักบัวกลับพบว่าไม่มีน้ำไหลออกมาสักหยด สนมองหน้าพี่แล้วมองไปรอบๆ
อ่าแบบนี้ก็ไม่มีน้ำอาบเหรอฮะ
กำลังตื่นเต้นกับฝักบัวอาบน้ำเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่พอน้ำไม่ไหลแบบนี้สนก็ทำหน้าอยู่
งั้น เดี๋ยวพี่ลงไปดูโอ่งหน้าบ้านก่อนนะว่ามีน้ำเหลือหรือเปล่า
ชาตินึกขึ้นได้ว่าตอนเดินเข้ามาเขาเห็นมีโอ่งมังกรอยู่หน้าบ้านจึงบอกน้องแล้วรีบวิ่งออกไป สนเองก็รีบตามพี่ออกไปดูด้วย
นี่ไงจริงด้วย ยังมีน้ำเหลือในโอ่งเลย น้ำเย็นชื่นใจด้วยนะ
เมื่อลงมาดูก็เห็นว่ามีโอ่งมังกรมีน้ำบรรจุอยู่เต็ม แถมยังมีขันสแตนเลสแบบโบราณเอาไว้ให้ตักอาบชาติใช้มือวักน้ำก็พบว่ามันเย็นชื่นใจ
รออยู่นี่นะ เดี๋ยวพี่ไปเอาอุปกรณ์อาบน้ำมาให้นะครับ
คนพี่บอกกับน้องจะเดินกลับขึ้นไปบนบ้านสนก็หันซ้ายหันขวาแล้วรีบวิ่งจับชายเสื้อพี่
ผมไปด้วยฮะ พี่ชามาอาบด้วยกันนะ ผมไม่กล้าอาบคนเดียว
ชาติหยุดเดินแล้วหันมามองน้องที่ทำท่าทีว่ากลัวจริงๆก่อนจะต้องส่ายหน้ายิ้มเพราะสนเป็นเด็กที่กลัวผีเอามากๆและตอนนี้ก็มืดแล้วบรรยากาศมืดสลัวแถมรอบบ้านยังเต็มไปด้วยต้นกล้วยแบบนี้ เสียงใบกล้วย โดนลมพัดกับเสียงต้นกล้วยเสียดสีกัน มันน่าขนลุกอยู่เหมือนกัน
ครับครับ อาบด้วยกันก็อาบด้วยกัน